นะครับ หลังจากที่เรารอมาประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้น้ำเบาแล้วครับ ครับ เริ่มแล้วครับเนาะ เริ่มมีสีสันแล้วครับ มาแล้วครับ ขาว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 เหลืองๆ โอ้ ไซส์สวยครับ เดี๋ยว สวิงก่อน สวิงก่อน สวิงก่อนครับ ได้อยู่ อู้ เหยื่อหายไป อ่ะ ประคองครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ปลาจาน สวยๆ สวยๆ ปลาโดนยัง ยังเลย <laughs> หัวหน้าเปิดก่อน เออ หัวหน้าเปิดก่อน เปิดก่อนได้เปรียบ เพิ่งจะเริ่ม น้ำเพิ่งเริ่มหยุด น้ำเพิ่งเริ่มหยุด ได้ปะ มองเห็นไหม มองเห็นเปล่านะ ไม่เอาออกจากสวิงก่อนเหรอ มองเห็นเนาะ
ผ้าจับดิ
ได้แล้ว ได้แล้ว สวยสวย สวย เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว คิวต่อไปใครเนาะ น้ำเบาแล้ว เริ่มสนุกแล้วครับ เปิดสวย เปิดสวย นี่ ใสสวยว้า <laughs> เปิดก่อนได้เปรียบ นี่ โอ้ ตัวใหญ่ครับ สนุกแล้วครับ น้ำหยุดแล้วนะครับ เริ่มเบาแล้วครับ ลงสายกันครับ นะครับ หมายที่สอง โดนอีกแล้ว หมายเดิม หมายเดิม สวิง เอา เอา ปลาขาว เอา มายัง อุ้ย อุ้ย สร้อย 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 สวิง ตักเอง ตักเอง ชงเอง มันน่าไม่ปั่นอีกเหรอ ตะกั่วปั๊บ สวยงาม อุ้ย สร้อย โอ้ย เล่นอยู่คนเดียวเลยนี่ นี่ มาทางนี้ หันป๋ามาทางนี้ กล้องอยู่ทางนี้ ป๋า เห็นไหมป๋าเขาทำอะไรป๋า เปิดก่อนได้เปรียบป๋า เปิดที่สองแล้ว <laughs> ป๋าบอกกำลังใส่รอกอยู่ กำลังใส่รอกอยู่เขาบอกแล้วเขาหย่อนก่อน น้ำหยุดปุ๊บเขาหย่อนรอไว้เลยอ่ะ
ชึบ
ยังปลาจานใช้ปลาจานใส่นกเขาครับ <laughs> แล้วเขาหย่อนก่อนได้เปรียบเฮ้ยอยู่ใกล้ๆผมทำไมวะ ฮะ แหมเมื่อกี้เราอยู่หลักนี้ก็ดีแล้วเนาะ
มีไม่หนีไปอยู่ข้างหลัง
นี่ไม่อยู่ตรงนี้เลยฮะเดี๋ยวมันก็กินเดี๋ยวสายเนี่ยมันหย่อนแล้วนั่นน่ะสายอ่ะ ใส่นกเขาครับ สวยงามสวยงามเก็บไปเรื่อยครับเก็บไปเรื่อยครับมายาวไปครับอ่ะ ตรงกลางเหยื่อ <laughs> เหยื่อชิ้นครับเหยื่อชิ้นเหยื่อแร่ครับ เป็นริ้วเป็นริ้วเป็นริ้ว เรื่อยๆแล้วน้ำเบาแล้ว ยาวครับ ตามมาตามมาติดติดตามมาติดติด ไอ้สวย นี่ จานประจาน สวยสวย ป๋าเขาตีไข่แตกแล้วป๋า เขาตีไข่แตกกันหมดแล้วเหลือป๋ากับผมอ่ะ
ได้สองตัวแล้ว
ฮะ อ้าวเหลือแต่ผมมาเนี่ย <laughs> ป๋าขึ้นมาสองแล้วล่ะโอ้ไข่แตกแล้วเหลือแต่ผมเลย
ไอ้ของเหลือง
เอาเร็วเอาเร็วหัวหน้า <laughs> เร็วเร็ว <laughs> อยู่ ก่อน
หลุด
อยู่
ฮะ
อยู่แม่
อยู่หรือหลุด
อยู่
เมื่อกี้มันบุ๊บไปเฉย
เออ เว้ยหนอ หัวน้ำแทง น้ำกัน อยู่ไอ้เก๋าปะ อะไรวะไอ้เก๋า เออเก๋าเก๋าเก๋า เฮ้ยตัวแค่นี้เองดึงก็ตกใจเลย เออเอา เก๋าเก๋า เอาแล้วครับเริ่มมีสีสันแล้วครับน้ำหยุด ลุ้นกันยาวๆครับ โอ้ยพระจันทร์ทรงกลดครับพระจันทร์ทรงกลด
น่ะดูเลย
เออสวยมากเลย
ใครไม่เคยเห็น
พระจันทร์ทรงกลด
เป็นไง
ท่ามกลาง แสงไฟ นะครับระยิบระยับยามค่ำคืน นะครับ เราก็ลงเบ็ดไว้รอ
นี่มันดำออกมาครึ่ง
ลอกมันดังครับ ตอนนี้น้ำไหลอีกแล้วครับ รอลุ้นรอน้ำเบาอีกรอลุ้นอีกที
มามอง
ยัง
โอ้ยโอ้ย
ตัวใหญ่ไว้
เดี๋ยว
ฮะ
เอาก่อนแล้วไม่ยังเนาะ ไม่ยังอยู่ได้เลยเอาไป
ตัวคันนิดเดียวไม่สมคันเลย
เออ
สมกับคันเลยเอายกมาเพื่อนยกมา
ไม่บรรยะบรรยังเลย
เพื่อนยกมา
วิ่งดีจริงๆโอ้โหสวยงาม
วิ่ง เอา
โอ้บอก
วางครับ
เอาจับ
น้ำหยุดเป็นเรื่อง
อันนี้ใส่มันไว้งั้นนะก่อน
เพื่อนจับจับจับให้แต่ถ่ายรูปนะ
ใต้เหงือก สวยงามเล่นอยู่คนเดียวได้เลย
สวยงาม
คนอื่นตกไม่เป็นนะตกเป็นอยู่คนเดียวนะ
จะไปให้ดีหน่อยไม่ได้ไง
นี่อีกแล้วบังหน้าตัวเองครับ
เอาออกเอาออก
แจ๋ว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 
แจ๋ว
เอาออก
เนื้อเปรี้ยวอะ
ยิ่งกว่าแจ๋วข้างบ้านอีก
เนื้อเปรี้ยว
โอ้ย
ไซส์เนี่ยเนื้อมันไม่หวานแล้วเนื้อมันออกจะเปรี้ยวเปรี้ยว
ตัวเมื่อกี้ป่ะไอเอาหมึกเมื่อกี้ป่ะ
เฮ้ย
หมึกอยู่ฝั่งนี้
นะ
หมึกสดอยู่ฝั่งนี้ ไม่เรานั่งถูกที่พอดีเลย
ถึงว่า
สวยเลย
บอกได้เลยว่า
แรงดีแรงดี
เนื้อมันเปรี้ยว
เนื้อเปรี้ยว <laughs> นี่แหละกินได้อันเหยื่อเดิมไปแล้วขังดิ
กำ ลังไล่ เอาไป
ไปลงต่อครับ เหยื่อเก่าๆนี่แหละขัง กินหมึกชิ้นเหรอ
กินหมึกชิ้นอ้าว
ยังไม่ได้โฟกัสป๋าเลยเนี่ยเอาขึ้นมาอะไรเอ่ย
แหม กระโดดขึ้นมาบนเรือดิ
หมึกอะ
โอ้ยไม่ใช่
ปลา
บ้า
โอ้โห
ปล่อยไป
เนื้อเปรี้ยว
น้ำเปรี้ยว
มันไม่กินเปรี้ยวอยู่แล้วไง
นี่เดี๋ยว เนื้อเปรี้ยว
มันกินเค็มมันไม่กินเปรี้ยว
ลงกันต่อครับมีแต่ปลาเนื้อเปรี้ยวกันเลย หมึกก็กินหมึกก็กินปลาก็กินเอาคนเดียวเดี๋ยว เอาไปไหน เอาใส่ โอ้ยจุแจ่ว กินเฉยเลยเว้ย
อะไรเขาเรียกน้ำจิ้มเหรอ
ครับ ไอ ซีฟู้ด
ซีฟู้ด
ครับ
มันนั่นมันเอาขันงงไปแล้ว
ยัง ตื่นเต้นทำไมคันยังไม่วิ่งเลย
เนี่ยมันนั่งด่าผมอยู่เนี่ย
เดี๋ยวกินมันต้องวิ่งปื๊ดแบบเมื่อกี้น่ะ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปตื่นเต้นหมึกมันดึง
น้ำไหล
โดน น้ำมันหมุน ไปล่องน้ำอ่ะเดี๋ยวก็ขึ้น อ่อนให้เราแป๊บเดียวก็ ไปอ่ะ
ไปอีก
นี่แหละเดี๋ยวมันก็วนไปนู่นอีก
มันไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออกมาเนี่ย
ขึ้นปกติขึ้น2 รอบ3 รอบ
เดี๋ยวสั่งให้หยุด
<laughs>
สั่งให้หยุดเลยบอกไม่ต้องแล้วแม่เอ้ยจะไหลทำไมนัก
พอกินปลากำลังจะกินหน่อยไหลอีกแล้ว
ใช่ ไหลอีกอะ
เอาละครับสายลอยเราทำงานแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ปิดเสียงหน่อยสิครับ ดิ่งนะหนักอยู่เนาะ ปิดเสียงหน่อยปิดเสียง เสียงอยู่ฝั่งนี้ครับ คิดว่าจะใช้สวิงหรือจะใช้ตะขอครับ ฮะ ตะขอเนาะ เห็นตัวก่อนเนาะ เย็น อยู่ไหนไม่รู้นะขวดไหนไม่รู้นะ
เด็ก
ขวดนี้ปะ
ขวดแบน ขวด
มันไม่โดดอ่ะ
ขาดไอ้ขวดของผม
ฮะ มันไม่โดด
โดดแล้ว
ปลาอะไรวะ ไปแล้ว โอ้ขยันโทรจังเนาะ ยังไม่รับครับทำงานก่อนครับ เอาละเว้ยดิ่งสองแล้วเว้ยอันนี้ต้องให้ผมเก็บไหมเนี่ย ฮะ อันนี้ต้องให้ผมเก็บมาด้วยมั้ยเนี่ยขวดไหนไม่รู้นะ ฮะ
อยู่ข้างล่างอยู่
ขวดไหนไม่รู้นะ ขยันโทรจัง ไม่รับครับยังไม่ว่างครับ ไม่ใช่ปั่นผิดสายเร็วก็ มันดิ่งอ่ะปลาอะไรไม่รู้ สละปะ สละเหรอ
น่าจะใช่
มันดิ่งอ่ะ
มันโดด
มันพันกันมาน่ะ สายพันกันมา เราต้องเอามาพร้อมกันเนี่ย แต่เอาขึ้นก่อนครับ เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน เดี๋ยวให้เอาปลาใหญ่ขึ้นก่อนครับเดี๋ยวมันจะแถไปพันกัน มันจะลำบากครับ ให้หัวหน้าเขาอัดก่อน ปลาตะขอครับ นี่มาเลยมาเลยอยู่บนหลังคาเนี่ยป๋า เอาอันยาวครับเอาเบ็ดเบอร์ 10อ่ะ นั่นแหละมันแหละ ครับครับตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ เบอร์ 10ก็น่าจะพอปลาอะไรไม่รู้มันดิ่งอย่างเดียวอ่ะ สละเปล่าไม่รู้
น่าจะเป็นสลับ
มันมาสองทุ่นเลยผมปั่นกอมานี่แล้วเนี่ย มันสีกันเป้าน่ะ
ไม่
เฮ้ยมีการซ้อม
ซ้อม
<laughs> เสียงเนี่ยมันมานี่แล้วนี่
อันนี้
ใช่ครับสลาเปล่าไม่รู้ป๋ามันไม่โดดอ่ะ
นั้นด้วย
มันไม่โดด เดี๋ยวหัวหน้าเดี๋ยวหัวหน้าจะเอามาพันทำไมป๋าเสียบไปตรงนั้นครับ
รอด
ไม่รู้
รอด
ปลาเสียบไปตรงนั้นอ่ะเอาตะขอเอา ไม่รู้ มันแถไปนู่นแล้วปลาเอาตะขอนู่นอีกอันหนึ่งอ่ะคนละข้าง ปลาเสียบไปนู่นแหละเสียบไว้ไหนก็ได้ครับเสียบไว้ก่อน มันไม่แน่แล้วถ้าไปทางป๋าก็เกี่ยวนู่นตะขอ ครับครับนั่นแหละนั่นแหละ ของ ทางใครทางมันนะปลาอะไรไม่รู้
โอ้
โอ้ยปล่อยเดี๋ยวผมจัดการเอง
กลายพันธุ์
โอ้ยตายแล้วเละงานนี่
เอามาเถอะมันไม่มีห้ลุดอยู่แล้ว
โอ ยอินทรีเรากลายพันธุ์ครับ อินทรีเรากลายพันธุ์อีกแล้ว
ล่อมา3 เส้น 4 เส้นหมดไหวไหมน่ะ
ไหว หัวหน้าหลบก่อน โอ้โห
กลายพันธุ์
ครับ โอ้เสียงเอฟเฟกต์ด้วยการฟ้าร้องเหรอ
เออ
โอ้นึกว่าอินทรี
เออ
มาดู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 มันไม่โดดอ่ะ
มันออกอย่างกับอินทรีไป <laughs> หลายรอบเกินไป
<laughs> อินทรีเรากลายพันธุ์ โอเคครับผมอินทรีเรากลายพันธุ์ อ่ะเดี๋ยวขอทำการปลดก่อนครับ เอาอีกแล้ว ต่อเลย เดี๋ยวโอ้กำลังปล่อย
เบาเนี่ย
มันตาม ปลาอะไรไม่รู้ โดดอีกแล้วนี่ มันไม่โดดอ่ะ ไม่โดดอีกแล้วปลากินตอนไหนวะกินตอนปล่อยทุ่นเนี่ยเดี๋ยวเอาตะขอก่อนไม่รู้มันยังไม่เห็นตัวเลย มันแรงตรงนี้เฮ้ยขาวๆเว้ย
โอ้ยอันเก่า
หลุดไปแล้วนะโอ้ย
ปีนบัดเดียวอันเก่านั่นน่ะ
อันเก่าหรือสีมันขาวๆฮะ
บ่แม่นอันเก่า อันเก่า
โอ้ย
ตาย
โอ้ยขาวๆนึกว่าปลารุ่นโลกว่า2 โลนี่ อันเก่า
อันเก่า
โอ้ เอาอันเก่าก็ไม่เสียดายเอา ผลงานครับ
ยัง
ปลารวม
เพิ่งจะขึ้นจากเรือ
ตก2 คนนะครับแล้วก็ หมึกตาดีมา1 ตัวแล้วก็อินทรีเรากลายพันธุ์มา2ห่างครับ
โทรศัพท์แม่เอาไว้โทรศัพท์ ฮะ
อินทรีกลายพันธุ์ครับนี่
อะไรนะ
โอ้โห อินทรีกลายพันธุ์ครับพอสนุกสนานอ่ะเก็บของ ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อยครับไว้เปรียบเทียบคราวหน้าเนาะ โอเคครับผมบ๊ายบายครับ โอ้ย
จะน่าจัด ซ่อนทะเลเลย
<laughs> อินทรีเรากลายพันธุ์ เดี๋ยว ไป ขนของขึ้นรถครับ
ไหนของมันคือ
น้ำไม่ไหลก็ควัน
ใช่ น้ำมันไหลไง ไม่งั้นก็โด โอ้ย โด เจอไซส์อย่างนี้เนาะ
ข้างหลังสิเอานั่นมานำดอก ข้างหลังเดี๋ยว
กั้นเขื่อน
สิเอาปืนยิงปลามานำ มายิง
ยิงหมึก มันน่าโมโหเนาะ โอ้